ครับสวัสดีครับทนายณัฐนะครับ วันนี้ครับมีเรื่องที่ว่าสั่งซื้อของออนไลน์แล้วโดนโกงนะครับเราจะมีวิธีอายัดบัญชีคนโกงยังไงขั้นตอนยังไงนะครับคลิปนี้มีคำตอบนะครับ โอเคครับเมื่อคุณรู้ตัวว่าคุณเนี่ยถูกหลอกให้โอนเงินไปซื้อสินค้าแล้วมันปิดเพจหนีปิด Facebook หนีอะไรต่างๆแล้วนะคุณก็ตกอยู่ในฐานะของผู้เสียหายนะครับ ถ้ามันได้เงินไปแค่หรือว่ามีเจตนาแค่คน2คนเนี่ย มันก็เข้าข่ายของฉ้อโกงธรรมดาอายุความ3เดือนเนาะแต่ถ้ามันฉ้อโกงมันตั้งใจมันมีเจตนาที่จะหลอกคนเยอะๆเนี่ยอันนี้จะเข้าฉ้อโกงประชาชนอายุความ10ปี แต่ผมตั้งข้อสันนิษฐานเบื้องต้นแล้วกันว่าเอาเป็นฉ้อโกงธรรมดานะครับรักษาอายุความ3เดือนไว้ก่อน เมื่อคุณตกเป็นเหยื่อของเขานะคุณโอนเงินไปแล้วนะครับ นับแต่วันที่รู้เรื่องและรู้ตัวผู้กระทำความผิดอายุความ3เดือน คุณจะแจ้งความต่อตำรวจพนักงานสอบสวนหรือจะมอบคดีให้แต่งตั้งทนายความเพื่อให้ฟ้องร้องกับไอ้ตัวผู้ต้องหาเนี่ยครับ ได้เหมือนกัน นะครับวิธีการเนี่ย แต่ถ้าคุณบอกว่าโอเคแหละเดี๋ยวมอบคดีให้ตำรวจก่อนแล้วกันให้ตำรวจเขาทำเรื่องให้แล้วกันหลักฐานในเบื้องต้นที่คุณต้องเตรียมนะ ภาพโปรไฟล์คนร้าย ภาพรายการสินค้าไอ้ภาพแม่ค้าพ่อค้าครับนั่นแหละคุณแคปมันไว้เลย นะ บทสนทนาไอ้ข้อความที่แชทกันนะครับแชทว่าอะไรบ้างเก็บหลักฐานไว้บัญชีธนาคารที่คุณโอนเงินไปเนี่ยบัญชีธนาคารไหนชื่ออะไรเนาะเลขที่บัญชีสำคัญนะ หลักฐานการโอนเงินสลิปนะทำเป็นไหมเนี่ยพอเข้าใจไหมประมาณนี้เนาะเนี่ยบินลงมาเนี่ยครับ แล้วก็ยกตัวอย่างอีกเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยคุณก็ไปแคปภาพมาเนาะ แล้วคุณก็เอามาโหลดเอามาปริ้นลงเป็นเอกสารประมาณนี้นะครับหน้าร้านโปรไฟล์อะไรของมันเนี่ยประมาณนี้แหละคุณไปทำมาอย่างเงี้ยประมาณนี้นะที่ผมทำให้ดูเนี่ย หลังจากนั้นคุณไปแจ้งความครับ แจ้งความที่มูลคดีเกิดท้องที่ครับสน.ที่มูลคดีเกิดนะครับ ยกตัวอย่างว่าเอาที่บางนามูลคดีเหตุเกิดที่บางนาคุณโอนเงินเนี่ย กดโอนเงินหรือกดที่ทางโทรศัพท์หรือกดที่ตู้ ATM ก็แล้วแต่ละที่บางนามูลคดีก็เกิดที่บางนาคุณก็ไปแจ้งความกับตำรวจที่สน.บางนานะครับ เมื่อแจ้งความแล้วเนี่ย ผมเตือนอีกนิดนึงว่าการแจ้งความนะไม่ใช่ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะครับ หลายคนพลาดครับไปลงบันทึกประจำวันไม่เป็นหลักฐานคดีขาดอายุความคนร้ายก็ลอยนวลคนโกงก็บายใจเลยครับสบายเลยทีเนี้ยทำอะไรไม่ได้เงินก็ไม่ได้ คุณต้องแจ้งความเพื่อให้ดำเนินคดีกับคนโกงกับผู้ต้องหานะครับมอบคดีให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีจนถึงที่สุดคุณฟังผมนะ คุณต้องแจ้งความเพื่อให้ดำเนินคดีกับคนร้ายจนถึงที่สุดมอบคดีให้พนักงานสอบสวนไม่ใช่วิธีการลงบันทึกประจำวัน ย้ำ ไม่ใช่ลงบันทึกประจำวันแต่เป็นการแจ้งความเพื่อให้ดำเนินคดีอาญากับไอ้ตัวผู้ต้องหาน่ะจนถึงที่สุดเอามันมาเข้าคุกเอามันมาชดใช้ความเสียหายให้ได้ นะครับ หลังจากนั้น คุณ ขอคัดไอ้ตัวบันทึก รายงานประจำวันคดีหนึ่งใบเนาะแล้วก็ขอให้พนักงานสอบสวนเนี่ยขอให้ตำรวจนะครับทำหนังสือตราครุฑขออายัดเงินในบัญชีของคนร้ายนะครับเนี่ย ทำหนังสืออายัดเงินในบัญชี ก็ขออายัดเงินในบัญชีเรียนผู้จัดการสาขาบางนาเมื่อวันที่เท่านี้เท่านี้คุณก็ว่าไปนะเขาก็จะร่างให้คุณนะครับแล้วก็เอาหลักฐานชิ้นนี้พร้อมกับตัว สำเนารายงานประจำวันคดีนะครับหลักฐานเบื้องต้นที่คุณทำไปเนี่ยแหละไปธนาคารครับ สาขาบางนา เพื่อให้เจ้าหน้าที่ธนาคารอายัดเงินในบัญชีของไอ้คนร้ายคนนั้นแหละครับถ้าคนร้ายเนี่ยมันอยู่สมุทรปราการ ถ้ามันอยู่สมุทรปราการเนี่ยถ้าคุณไปเองเร็วกว่าก็ไปแต่ถ้าคุณไม่สามารถไปได้คุณก็ให้เจ้าหน้าที่ที่สน.บางที่สำนักงานบางนาเนี่ยแหละเป็นคนดำเนินการแทนคุณครับเพื่ออายัดเงินในบัญชีของคนร้ายหลังจากนั้นเมื่อเงินในบัญชีของคนร้ายมันเข้าออกไม่ได้เดี๋ยวมันก็ติดต่อมาเองครับทีนี้คุณค่อยเล่น คดีอาญาหรือจะเรียกค่าเสียหายมันเท่าไหร่ก็ว่ากันไปครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับสงสัยอะไรติดต่อมาได้นะครับสอบถามมาได้ฝากกดติดตามไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับทนายณัฐครับ